ฮัชชา
The Powerpuff Girl
ฮัชชา ฮัชชา ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
เฮ้ยแก๊ปไบค์ป่ะเนี่ย
สวัสดี
สั่งแก๊ปไบค์หน่อยครับ
สวัสดีครับ
สั่งแก๊ปไบค์หน่อยครับ
เฮ้ยขับ
ไม่ขาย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 
สั่งกิฟสั่งแก๊ปไบค์ครับสั่งแก๊ปไบค์
เลยไง
เจ็ด
สั่งแก๊ปไบค์ครับ
ใช่ใช่
แล้วสีไฟอ่ะระเบิด
บนหลังคาได้ไหมคันนี้เหยียบบนหลังคาได้ไหม
ไม่ได้ใช่
อาบ้านลุงแก๊ปคิดถึงนะ
มี story เหรอ
ครับใช่
มี story เหรอมีใครอ่ะ
เฮดดี
เฮ้ย
เรื่องอะไรเหรอ
คือ มาเอาเรื่องจากคนที่เพิ่งเข้าแก๊งมาตีอ่ะ แล้วมาเรียก5 ล้านแล้วมาเรียกเงิน5 ล้านอะ
feel เหมือนเราเลยไหมบอสที่แบบแซดมา
HD คือใครอ่ะ
แก๊ง HD
แก๊งอะไรอ่ะ
ไหวไหมเนี่ยเราไหวไหม
สบายเลยให้ปลดรีบิทมันจะไม่กล้าปลดเลยเก่งเหลือเกินตอนมาท้า
แต่พอรวมเสร็จปุ๊บเราคือเงียบเลยใช่ไหม
เงียบเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยครับเลยครับทันที
เนี่ยหาตอนนี้หาเนี่ยหา ODR เนี่ยขับ
เอามันไม่อยู่
8 ถังอ่ะ
น้ำมันหมดเป็น10 ถังแล้วอ่ะ
อย่างเหนื่อยเลยเนี่ย
สู้ๆครับถ้าเกิดขับแก๊ปไบค์เบื่อแล้วขับแก๊ปฟู้ดก็ได้นะ
สู้ๆครับลุงแก๊ปไป
ครับ
คิดทอดหลายหลายสู้ๆครับ
คิดทอดหลายหลายคนบ้านได้นี่ เอายังรู้ว่ามันเข้าไม่ได้ก็จะกระโดดเนาะ เฮ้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 
เราเส้นตีนอะไรครับพอเราทำส้นตีนอะไรครับ
เฮ้ย ขออนุญาตคุณหน้าบ้านเลยครับคุณเงี้ย
เลข232ค่ะ232
ไอ้กูด
Power by แดนโดนใจ
ถามเขาดีว่าถ้าเช็คอินว่ามีได้เหล้าฟรีเปล่า
ไม่ต้องรอเขาประกาศเอง เขาจะ
ใครเอาเบียร์ไหมใครเอาเบียร์ไหม
ถ่ายรูป
เอาหนึ่งขวดครับเอาหนึ่งขวด
ให้หนึ่งขวด
นี่ตีใครเนี่ยสองกลุ่มสองคนเนี้ย
หนึ่งขวดเลข356ครับ
เป็นสภาตีใครนะ OTR ใช่ไหม
OTR ครับ
ใช่ครับใครเอาเบียร์ไหม
356ครับขอหนึ่งขวดโอเค
กระเป๋ากระเป๋า
มีกล้วยมานี่เป๋าอะไร
365ครับเจ๊
629ด้วยพี่เบส
มี356ด้วยอ่ะ
ก็ไปยืนตรงนู้นก็ได้
โดน
ไปยืนตรงที่เรา
เอาไปโหลด
หมดตัวเลยเมื่อวาน4 ชิ้น
โอ้เจมา
พี่ thank you
กึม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  เข้ามาขอบคุณนะคะ
พี่บุงแกไปไหนเนี่ย
กึมกึมพี่อดีชื่ออะไรนะกระจิ๊บหรือคณะนะ
คณะค่ะคณะหัวม่วง
คณะหัวโน
โอเคพี่
คณะหัวโน
พี่คณะหัวม่วงพี่คณะหัวม่วงพี่คณะหัวม่วงโอเค
ใช่คณะคือสีม่วง
โอเคครับผักคะน้าคือสีม่วง
ใช่คณะสีม่วง
คือสีเขียวครับ
เราต้องอัดไปเท่าไหร่กี่ขวด
เลดคือสีเขียว
กินสี่มันจะขึ้นมาเลยอันนี้
เลสเมื่อวานที่หายไปไหนอะพี่
ไปไหน
เมื่อวานเนี่ยที่เราอยู่ตอนตีหนึ่งอะ
ไอชา
ไอ้กูอยู่ตีสี่นะอยู่ตีสี่
ไอตอนพี่แบบพี่หลุดไปเหรอ
เบียร์บ้างได้เปล่า
ไม่รู้อะไม่หลุดไม่มีหลุดอะอยู่ไหนไม่รู้อยู่รถใครไม่รู้
ตัวพี่หายไปอะตอนนั้นกับผม
ไหม
โอ้
แม่ถอดรองเท้าดิ
กลับมาแล้วลุงหาย
ได้
ไปไหน
แม่งมีแต่คนมีปัญหากับกางเกงกูไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะเด่นดีออก
โป๊อะดิ
ไม่ใช่
donate ด้วยดิมี donate ไหมมี donate ไหมมีแบ่งสัก2-3 ขวดไหม
เฮ้ยมีคนป่วยอ่ะ
เมาดิเมาดิ
มีแบ่งสักสอง สวัสดีครับ
ไปไหม
ระหว่างครับ
พี่ทีคิดถึงเจไหม
คิดถึงครับหายเป็นอาทิตย์หนึ่งเต็ม734ครับ
ขอโทษครับเจไม่อยู่
หายไปสักนานเชียร์
ใช่เจไม่อยู่
สนุกไหมสนุกไหมเที่ยวสนุกไหม
สนุกสนุกหนาวด้วย
หนาวเหรอ
หนาวหนาว
แต่ที่บอกหิมะไม่ตกเนี่ยใช่ไหม
ไม่ตกยังไม่ตกแต่หนาวแต่ว่าถ้ามันแบบแดดออกจัดๆก็ร้อนอยู่นะ
เจ๊แล้วที่ซื้อไป2 ชิ้นนั้นได้ใส่ไหม
อะไรอะ
รองเท้า
สำหรับเจรองเท้าสำคัญเสมอครับ
เอาไปกี่คู่ตกลง
เอาไป2 คู่เอาคู่บูทยาวไปแล้วก็เอาบาเลนไปอ๋อเมาครับ
โอ้ยหน้าจอ
ต้องการคนซบครับอ๋อยืนไม่ไหว
บอสอยู่ไหนนี่บอสอยู่ไหนนี่
นี่ไงเจ๊ไอ้แฟนไงแฟนซบ
ไม่เอาเหม็นนะ
อ้าว
โอ้เมาต้องการคนซบครับ
โน่นโน่นโน่นดงนู่นน่ะคนซบกันนู่นน่ะ
ไม่เอา
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะพี่เยี่ยวอยู่นู่นน่ะ
ครับ ไม่เอาครับเหม็นเหม็นเยี่ยว
โอ้โห
โอ้ตาภาพมองไม่เห็นเลยครับแกงอะไรวะน่ะนึกว่าแกงตัวเอง
โอ้โหตามัวจริง
ครับกระเป๋าอะไรคะ
748ครับ
วิมีเหลือขวดหนึ่งใครเอาไหมไม่ได้ใช้แล้ว
748
734เอามาเลยขอของฟรี
เอาที่มิกเอาที่มิกเลย
734
7อะไรนะ
เจอกันเจอกัน
784
ๆแต่รั่วนะ
เจเมา
ทำไมพอใส่คอเต่ากับสูตรเปิดแล้วมันดูอ้วนๆวะ
ช่วงนี้กินเยอะด้วย
เจงเจงเจง
มันต้องปิดอะ
ป้าอยู่ไหนอ่ะป้าป้าไปไหนมาเนี่ย
เนอะ
ปิดไม่ได้มันปิดไม่ได้
แบบว่าชินกันเซ็นแบบว่าอร่อยมากวันนี้
ปิดได้ดิไหนลองปิดดิ
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ไม่ได้ปิดไม่ได้ครับสวัสดีครับ
คิดถึงเจ
ไม่เจอกันนาน
นั่งได้เหรอ
ไม่เจอกันนานน่ารักขึ้นเป็นกอง
เอง
ตัวเองค่ะ
คิดถึงไหม
คิดถึงครับคิดถึงครับเป็นไงเที่ยวเที่ยวสนุกไหม
กลับมา แล้ว สนุกแต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็สนุก
เดินเยอะหรอมันเดินเยอะใช่ไหมที่นู่น
โอ้โห สุดอะเมืองเขาเป็นเมืองเดินนะรถไฟฟ้าอย่างเดียว
โรงแรมมีข้าวกินหรือเปล่า
มีครับป้าป๋า
เลขอะไร
ไม่เบียร์กินเลยอ่ะ
ได้ตีเขาบ้างยังนี่วันนี้
ตีแล้วเขาโดนตีด้วย แต่เจ๊ก็ตีเขาเหมือนกัน
644อ่ะ
ตำรวจไม่พาอุ้มเลยใช่ไหม
ไม่เบียร์กินเลยอ่ะ
ตอนแรกอะวันเนี้ย
อุ้มไม่ไล่
อุ้มไม่ได้ใช่ไหม
ตำรวจพอ
ว้าว
ตอนนี้ก็ไม่พอ
เอ้ย
รู้ไงรู้ไงว่าชอบกินนะ
เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันหมดแล้วด้วยเขาหายอ่ะ
ใช่ครับ
นั่นแหละ
รู้ว่าชอบกินนะ
หายากด้วยเราหาเขายากมากเลย
ผมมากินเบียร์เฉย
แต่เจนี่ด้วยนะ เจบางคนบอกเขาด้วยว่าดูขอตีหน่อยแล้วเขาวิ่งหนีอ่ะ
อ่ะก็คือ
จะหลับอ่ะ
หน้าแก่
ฮะ
พี่ใบปุ้มไม่เพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่เพิ่งกลับมา
ตอนเนี้ยไม่ได้ใช้
ไหนบอกไปแล้ว
จะเอาไปทำอะไร
เห็นรถป้าแต่ป้าไปไหนไม่รู้
พูดมา งัดบ้านแล้วทำไมไม่เอาแอตตันแรกมา
ทำไมเปลี่ยนผมอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกระเป๋าอะไร มีเนื้อในตัวป่ะ เนื้อมันอยู่ในรถอ่ะ ขอเนื้อหน่อยดิ เดี๋ยวข้าวหมดอ่ะ
ใช่ คนก็จำได้อยู่นะ
เออเอาชิ้นหนึ่งก็ได้570
ผมก็งงเมื่อกี้ไข่วะเรียกตา
เดี๋ยวนะ
เออรู้แล้ว
รู้สึกเป็นเกียรติ
อ๋อไม่วันนี้เจไม่เข้าประเทศนะ เจไม่อยู่
คนไหนอ่ะ
ใช่ วันนี้เจไม่อยู่
โอ้เราคนเยอะเลย กองทัพพฤษภาคือกองทัพ
เขาทำอะไรอะข้างหลังอะดูข้างหลังดิเขาทำอะไรอะเขาจะเผารถอะแม่
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ป้าหรือเปล่า
สูทดำ
ป้าแหละหน้ากากอะไรอ่ะ
เอเขาจะคาบอมสินะ
ป๊าป๊าไม่น่าขับแท็กนะเจ๊
ก็ไม่ใช่อ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ป้าเอาไอ้ฟอร์ดมาขี่แล้วน่ะ
แอน
นี่ไงวิ่งมาแล้วน่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ย
เราต้องจัดอีกสักไฟ วันนี้เราต้องจัดอีกสักไฟหนึ่ง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนละคน
แต่ไม่หลุดแล้วนะ
อ๋อมันอยู่นู่นนี่หว่าร้านหน้ากาก
ใช่เหรอ ใช่เหรอมันทักแบบโรคจิตโรคจิตใส่เหรอ
35เอ้ย435ครับ
เรารีบยืนรีบออกไหม
4,000นี่
เรียกไงนะ
มันทักแบบว่าขอได้ไหมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคอม
เดี๋ยวผมเอ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมกลับไปดีกว่าที่บ้าน
ไม่รับรักเราไม่เป็นไรอ่ะเธอรับ
รับอะไรคะ
เอาวิสกี้ด้วยครับเอา10 ขวด
ใช่พี่
ค่ะ
รีเจ็ด
397ครับ
สองมัน2 ชั่วโมงพี่
ไม่9 วันได้2 ชั่วโมงครึ่ง
232ค่ะ8,000 232 8,000ครับ
วิกกี้ครับ10 ขวด
10 ขวดกระเป๋าค่ะ
434ครับ
4 3 4
สรุปเติมเรื่องนานแคส
เลข232ครับ8,000 232 8,000ครับ ว่าไง
คิดถึง
โอ้ยพี่เห็นเราหน้าบักอะ
เอ้าหนูแก่เหรอ
กระเป๋าอะไรคะ6 ขวด
457
45เลข232ครับ4,800 232 4,800ครับขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างเราเหนื่อยไหมเนี่ย
หนูเพิ่งกลับมาครับ
โอ้โหก็ว่าอยู่พฤษภาบ้านเงียบเงียบ
ไม่หนูคนเดียวหนูเพิ่ง
มึงบ่นอะไรวะไอ้โคย
ไปต่างประเทศที่ต่างประเทศมา
ต่างประเทศไปที่ต่างประเทศ
ใช่หนูไปเที่ยวต่างประเทศที่ต่างประเทศ
ประเทศในประเทศอีกเหรอ
ใช่ครับหนูไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ต่างประเทศ
ของฝาก
ได้เปาหนมมา
หนมอะไรอ่ะ
หนูซื้อมาเพียบอะหนูยังไม่รู้หนูจะกินหมด
หมดอายุอะยัง
หนูเพิ่งกลับมาเมื่อวานตอนกลางคืนเลย
โอ้โหนี่คือไปญี่ปุ่นเพื่อไปซื้อของกินอย่างเดียววะสั้น
โอ้หนูซื้อของกลับมาเพียบเลยอ่ะ
โอ้โหของกินอะ
อยากซื้ออะไรที่มันสั่นๆก็ไม่รู้ด้วยเครื่องนวดหลังเครื่องนวดหลัง
อ๋อใช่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 
คิดถึงพี่ฟ้าจังเลยไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
จะเอาเวลาไหนคุยเนี่ยพี่ก็ทำงาน
ธุรกิจแล้วเหรอ
ฮะพี่เป็นลูกจ้างเขา
โอ้
ใช่
ธุรกิจแต่ละรุ่งเรืองเลยนะนี่
กำลังจะรุ่งเพราะเหมือนแบบว่า
คิดถึงหนูไหมอ่ะ
คิดถึงดิเนี่ย
คิดถึงเหมือนกัน
โอ้โหจะร้องไห้เกิน
เหงา
เอ๊ะค่ะเรามีคนในครอบครัวเพิ่มนี่พี่บ๊อบอะมีลูกเพิ่มนี่
ฮะ
ใช่
เอาเบียร์
แป๊บนึงนะเบียร์10 ขวดกระเป๋าอะไรคะ
159ครับ
15
อะไรวะ
ใช่เลข
ครับ
232ค่ะ8,000 232ครับ8,000เรามีพี่หรือน้องหรืออะไร ไม่รู้อะแต่เป็นผู้หญิงเพิ่มรู้แค่นั้นอะลูกเพิ่ม
ลูกดกซะด้วยว่าแหละหนูท่อปกติก็ลูกดกอยู่แล้วอ่ะ
คนนี้
แล้วแม่คนไหน
คนนี้มีเงินเยอะด้วย ลูกใหม่มีเงินเยอะ
ว้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวครับว้าฮ่า รวยรวยมีครอบครัวรวยอ่ะ
<laughs> เออ ผ่านเลยผ่านเลย
ได้เลยครับยังไม่รู้จักเขาเลยเขาคือใครก็ไม่รู้
กิ่งไผ่กิ่งไผ่
ป้ายังไม่ได้บอกเลยป้าบอกป้าจะมาหา
ป้าเจอหรือเปล่า นั่นแหละชื่อกิ่งไผ่กิ่งไผ่
มาครับได้หมดมีกี่คนก็ได้มาเหอะ
นู่นน่ะกล้วยไม่ได้บอกเหรอนั่นชื่อกล้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ยังไม่ได้บอก
นั่นแหละกล้วยก็รู้จัก
สีชมพูสีดำสีเจ็ดหลายสีเลย
แต่ป้าคงพามาเจอแหละมั้งหนูยังไม่เจอเลยพี่ฟ้า
ฮัลโหลไอ้ปฏินั้นเราเขาสามารถฝากได้บ่
ไม่ได้
ได้จอย
ใช่
แต่หนูเตรียมตัวไปตีก่อนนะพี่ฟ้า
ครับสู้ๆเด้อ
ครับสู้ๆ
ครับผม
คิดถึงเด้อ
เมื่อกัน
ไม่รู้เหมือนกันเอาเหอะ
ใครวะ สูตรดำเหรอ หรือว่ามัน
เย็บสูทดำเขากำลังเหมือนจะเผารถครับ
ใครอ่ะ
สูทดำไม่รู้ว่าใคร
ป้าหรือเปล่า
ลองโทรถามดูก็ได้ครับ
ไอ้กล้วยโทรถามให้หน่อยได้เปล่าต้องให้เสียงไอ้กล้วยไอ้กล้วยดุกว่าเจ
เขามารถอะไรอ่ะ
แท็กสีดำ
แต่ว่าตอนแรกเหมือนเห็นเขาขับไอ้นี่ไงอะไรนะไอ้บีเอ็มอะไรอ่ะ อ๋อแท็กจำใครวะ มีหลายคนซะด้วย
ป้าไม่น่าอยู่
4,000อ่ะเดี๋ยวตามไปนะ
ป้าไม่อยู่เจ๊
ไม่รู้แล้วแฮะ อาจจะเป็นใครสักคนที่แกล้งเราเนี่ยแหละ